ก็สุกเหลืองในมือเรา
เค้กกล้วยกล้วยของเราน่ะมีดีมากกว่าที่เห็นนะ
หนูนวดแป้งเองเลยค่ะครู
ว้าว นุ่มมาก หวานกำลังดีเลย
อร่อยขนาดนี้ชิ้นละสิบบาทเองนะคะ
ซื้อสามชิ้นแค่ห้าสิบบาทเองค่ะ สนใจมาอุดหนุนขนมของพวกเราได้ที่ร้านค้าโรงเรียนสาธิตวิทยาเชียงคำค่ะ
ก็สุกเหลืองในมือเรา จับแป้งนุ่มเบาเตรียมเคล้าเอา เด็กน้อยหัวเราะเสียงดังเจือยแจวแค่เริ่มต้นใจก็พองต่อแล้วแล้วคือก็กล้วยของเราหอมหวานสุดใจ อบอวลความสุขอยู่ในครัวใหญ่ ทุกมือช่วยกันเติมรักลงไป ให้เค้กกล้วยนี้เป็นความทรงจำยิ่งใหญ่ มือเล็กๆเมื่อแปลงละเมียดละไมตักน้ำตาลโยยมันโกรยความใสไข่ไก่สดใหม่